ค่ะเช้านี้มาลงสวนเนาะ ตอนนี้ก็คือ กำลังเฮ็ดอ่า ซุ้มไม้เลื่อย อันนี้ให้เพิ่นมาเฮ็ดซุ้มไม้เลื่อยให้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปลูก อ่า อัญชัน เอารางจืดเอาหยังมาปลูกค่ะ ให้เลื่อยขึ้นข้างเทิงค่ะ ข้างหน้าบ้านก็จะเป็นเสาวรสค่ะ ก็เฮ็ดไม้เลื่อยคือกัน ค่ะ อันนี้ก็ เฮ็ดสวนเอาคุณนายตื่นสายที่ซื้อมาปกติซื้อมาสองกระถาง ตอนนี้ขยายได้หลายแล้ว ค่ะ ขยายกระถาง ขอนไม้เก่าเราก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดสวนประดับสวนเนาะ นี่ก็เพิ่งเฮ็ดบ่ทันได้เป็น บ่ทันได้เห็นความสวยงามเจริญงอกงามของมันเนาะ อุ้ยแมงเม่าเมื่อคืนนี่แมงเม่าหลายหลาย ได้แมงเม่า เต็มเลย เนี่ยขาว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  ขาวขาวนี่แมงเม่าหมดเลยเด้ค่ะนี่ เนี่ย จะได้กวาดไปให้ปลา ให้แฟนมากวาดไปให้ปลา อันนี้ก็จะเป็นไอ้ถั่ว ถั่ว บราซิลค่ะ ถั่วบราซิล อ่า ถั่วซุ้มนี่นี่แบบ เป็นจะเป็นพืชคลุมดินนะคะ เวลาเฮ็ดสวนหย่อมเอาขยายมาจากหน้าบ้าน เป็น เป็นหน่อพันธุ์ไหมคะ เอามาเสียบเสียบเสียบไว้แล้วก็ รดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ติดแล้วค่ะ เช้าแลง น้ำเช้าแลงก็ติดแล้วอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมอีกอันหนึ่งคือกัน ค่ะ เป็น เป็น เป็นฐานเสาไหมคะ กระถางพวกนี้นี่เราเอาไว้ถ้าปลูก ปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้ค่ะ มื้อนี้ก็น่าจะได้เฮ็ดหลาย หลายอย่างอยู่คือกัน นี่ก็ ปลูกไว้เหน็บไว้ บ่ติดบ่เป็นหยังปลูกใหม่ค่ะ อ่า ไปทางนี้ค่ะ ก็จะมีต้นบักฮุ่งเตี้ย ต้นบักฮุ่งเตี้ยชุมแพ ต้นพริก นี่ตรงนี้กอไผ่ กอไผ่อันนี้สางออกให้บางค่ะ เพราะว่า อ่า ให้ ให้ช่างเพิ่นมาถางออกแล้วมันเห็นผึ้งแหม ผึ้งรังบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เกือบแม่นเจ้าของโดน อันนี้ตัดออกแล้ว แฟนกำลังฮ้อน อ่า ให้มันเป็น อันนี้มันจะเป็น มันจะมีต้นไม้หลายอย่างค่ะ มีสะเดา มี อ่า ต้นผักขี้เหล็กมันใหญ่ค่ะ ก็เลยเอาลง เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพิ่นแตก ฝนตกมาก็แตกค่ะ แตกพุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะได้ใส่ฮ่ม อ่า มีแผนต่อไปว่าจะปลูกไอ้ อ่า ต้นหยังไอ เขาเอิ้นหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอคลิปหน้าเดี๋ยวนึกออกจะจะมาเว้าให้ฟังเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สภาพสวนตอนนี้ ก็คือ กำลังจะพากันมาฮ้อนฟืน ค่ะ เอาฟืนไว้ถ้าใส่ต้มหน่อไม้ก็ได้เด้หน่อไม้ต้มฟืนเนี่ยมัน จืดดีเลยค่ะ จืดทั้งจืดทั้งอ่อน ค่ะ อันนี้ต้นกล้วยกำลังออกปีกันหลายออกเครือหลายค่ะ ช่วงนี้ จ้ะมีสองแสบมาเล่นน้ำ อ่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ